พี่น้องที่รักวันนี้อยากจะพูดอีก คำถามหนึ่งที่เราจะต้อง ตอบกันก็คือ พระองค์ทำอะไรบ้างเมื่อพระองค์เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็ม นั้นนะครับ เราก็คงจะเข้าใจนะครับเมื่อพระองค์เข้าไปพร้อมกับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาตรงนั้นแล้วสิ่งที่ทำก็คือพระองค์ก็คงอยู่ร่วมกับบรรดา อัครสาวก ที่ตามไป แล้วก็บรรดาศิษย์ที่ตามไปก็คงจะอยู่ร่วมพวกบรรดาอัครสาวกลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะ มีความคิดและก็คงจะเตรียมตัวและคงจะสังเกตดูพระเยซูเจ้าว่าพระองค์ทำอะไรบ้างเพราะอย่าลืมความหวังของพวกเขาก็คือ ต้องการเห็นพระเยซูเจ้ามาแล้วก็กอบกู้พวกเขาให้พ้นจากการเป็นทาส ของชาวโรมันเป็นเมืองขึ้นของชาวโรมันให้เขาเป็นอิสระนั่นเองนะในสิ่งที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาต้องการเห็นอย่างนั้นแม้กระทั่งอัครสาวกเองก็ตามก็ยังมีความคิดอย่างนี้ ก็มีความหวังมีความ เชื่อมั่นว่าเมื่อพระเยซูเจ้าชนะแล้วพระองค์จะต้องเป็นผู้ปกครองไหมพระองค์จะเป็นกษัตริย์ไหม พวกเขาจะต้องมีหน้ามีตาไหมยังคิดอย่างนั้นอยู่นะครับพวกสาวกก็ยังคิดยังมีความคิดแบบนี้อยู่นะ สิ่งที่พระองค์ทำก็คืออยู่กับพวกเขายังไม่ทำอะไรพระองค์ก็อยู่กับพวกเขา แล้วพระองค์สิ่งที่ทำต่อมาคือพระองค์ทรงเตรียมพระองค์เองพระองค์รู้ว่าคืออะไรที่สิ่งที่พระองค์จะต้องพบคืออะไรพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์จะต้องถูกจับถูกตรึงกางเขนถูกอะไรพระองค์รู้ก่อนแล้วแต่ว่าดังนั้นพระองค์จึงเตรียมพระองค์เองเพื่อพบกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แน่นอนนะไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ชอบนะเป็นสิ่งที่พระองค์กลัวไหมในความเป็นมนุษย์ของพระเยซูเจ้าพระองค์กลัวนะกลัวที่จะต้องถูกทรมานกลัวในความเป็นมนุษย์นั้นพระองค์กลัว แต่ว่าเราสังเกตได้จากไหนสังเกตที่ ในขณะที่พระองค์ภาวนากับพระบิดานั้นพระองค์ขอพระบิดาเนี่ยบอกว่าข้าแต่พระบิดาขอโปรดให้กาลิกนี้ผ่านพ้นไป ใช่ไหมแต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าก็ นี่ แสดงถึงพระองค์ก็ไม่อยากที่จะทรมานไม่อยากนั้นแต่ว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าคือเป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปและก็เป็นพระประสงค์ของพระองค์ซึ่งเราก็รู้ว่าจริงๆก็คือพระองค์ต้องมอบชีวิตของพระองค์เองในความเป็นพระเยซูนั้นแล้วก็ที่จะไถ่บาปที่จะกอบกู้มนุษย์นั่นเองเราก็ทราบแล้วนะพระองค์ใช้เวลาที่อยู่ตรงนั้นกี่วันก็ไม่ทราบเนี่ยนะเข้าไปในกรุงแล้วก่อนที่จะถูกจับ พระองค์ ได้สวดภาวนาได้หาที่สงัดและอย่าลืมว่าทุกครั้งเมื่อพระเยซูเจ้าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยพระองค์จะต้องภาวนาติดต่อ กับพระบิดาขอพรจากพระบิดาเสมอนี่เป็นแบบอย่างที่ เราทุกคนแบบอย่างของเราทุกคนที่เราจะต้องกระทำเหมือนกันในฐานะที่เราเป็น บุตรของพระเจ้าเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าเราก็ต้องภาวนาขอพรจากพระบิดานะครับ คราวนี้หันมาดูพวกสาวกพวกลูกศิษย์นั้น ก็คงจะสงสัยนะเพราะว่าคงสงสัยเพราะว่าเอ๊ะไม่เห็นทำอะไรสักทีเข้ามาแทนที่จะไปบันดาลไปทำให้ไอ้พวกหัวหน้าพวกศัตรูที่คิดผิดทำผิดคิดร้ายพระองค์คนที่มากดขี่ข่มเหงรังแกนั้นให้เจ็บไข้ได้ป่วยบันดาลให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้พระองค์ไม่ได้ทำอย่างนั้นพวกเขาก็คงสงสัยเหมือนกันนะสาวกและศิษย์ของพระองค์สงสัยว่าเอ๊ะไม่เห็นทำอะไรแต่ก็ยังไม่พูดอะไรก็ยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็อยู่กับพระองค์แต่ว่าก็ยังมั่นใจไหมก็คงจะมั่นใจอยู่แต่ว่าก็คงจะเอ๊ะ ทำไมไม่ ทำอะไรสักทีมาอยู่เนี่ยมาอยู่แล้วก็พาไปที่นู่นพาไปที่นี่ไปสวดตรงนี้สวดตรงนั้นประชุมก็ไม่เห็นทำอะไรสักทีนี่ก็คงจะคิดอย่างนี้นะแต่ว่าส่วนพระเยซูเจ้านั้นพระองค์เตรียมชีวิตของพระองค์เตรียม พระวิญญาณของพระองค์เตรียม ตัวของพระองค์เพื่อจะต้องทำสิ่งที่ใหญ่โตทำสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการ รับทรมานและก็สิ้นพระชนเพื่อมอบชีวิตของพระองค์นั้น ทดแทน ความผิดบาปของมนุษย์ทดแทนมนุษย์ทั้งหลายนั้นให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้สำคัญสำคัญเพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบคำถามว่าทำไมพระองค์เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มและพระองค์ทำอย่างนี้นะทำคือหนึ่งต้องการจะ มั่นใจต้องการจะขอพรจากพระบิดาและก็รู้แล้วพระองค์รู้แล้วว่าพระองค์ต้องรับชะตากรรมอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้เราร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ใน โอกาสที่พระองค์จะรับชะตากรรมของพระองค์ในการไถ่บาปในการมอบชีวิตนั้น